สวัสดีจ้าสวัสดีตอนสายๆจ้ะเพื่อนๆสวยแล้วตอนนี้แม่กองลงมาทงจ้ะเพื่อนๆแม่กองมาเบิ่งข้าวนาปรังจ้ะเพื่อนๆแม่กองมาเบิ่งเตาถ่านนำจ้ะแม่กองก็เลยมานั่งเบิ่งเซามีแฮงข้างคูนาจ้ะเพื่อนๆข้างริมสา นี่จ้ะข้าวนาปรังข้าวนาปรังของแม่กองเพื่อนๆเบิ่งกันนะน้ำก็เหลือหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆแม่กองคิดว่าสิเอาปุ๋ยมาหว่านนี่แหละจ้ะต้นเดือนของเดือนมีนาจ้ะเพื่อนๆชมทิวทัศน์เนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะชมวิว ชมวิวอยู่ทุ่งอยู่นาจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะฟังเสียงนก ฟังเสียงนกฮ้องจ้ะเพื่อนๆมีหมู่เป็นนกแม่กองอยู่ฮ่มจ้ะเพื่อนๆแม่กองอยู่ฮ่มมาเบิ่งทิวทัศน์จ้ะเพื่อนๆฟังเสียงนกจ้ะเพื่อนๆฟังเสียงนกฮ้อง เย็นสำบายดีจ้ะเพื่อนๆอยู่อยู่ข้างที่แม่กองนั่งนี่ก็คือสาน้ำจ้ะสาน้ำอยู่ข้างหน้าแม่กองก็คือทิวทัศน์ของข้าวนาปรังจ้ะเพื่อนๆนี่ข้าวนาปรังแม่กองเดี๋ยวแม่กองสิพาลุกไปเบิ่งจ้ะลุกไปเบิ่งข้าวนาปรังกันนะเป็นจั่งใดเนาะส่วนทางนี้บ่ค่อยได้มาจ้ะอยู่ริมตัวนั้นก็เป็นแตงโมจ้ะแตงโมก็ได้ใหญ่แล้วแม่กองก็เลยเดี๋ยวแม่กองสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งไปเบิ่งกันนะข้าวแม่กองเป็นจั่งใดเนาะนี่จ้ะเพื่อนๆงัวก็กำลังกินหญ้าเบิ่งกันนะทิวทัศน์ข้าวก็งามงามจ้ะเพื่อนๆชมทุ่งนาจ้ะเพื่อนๆชมทุ่งนาข้าวนาปรังจ้ะข้าวนาปรังหว่านปุ๋ยอีกเที่ยวหนึ่งจ้ะหว่านปุ๋ยอีกเที่ยหนึ่งก็สิพออยู่ดอกเพราะน้ำก็ยังยังอยู่จ้ะนี่ล่ะรอแถวนี้แม่กองก็ได้สามเด้อจ้ะเพื่อนๆมันบ่มีข้าวสามให้มันเต็มข้างละหม้องก็สูงข้างละหม้องก็ต่ำจ้ะข้าวนาปรังก็ได้สิได้จัดหนักเติบอยู่ล่ะหว่านปุ๋ย จ้ะเพื่อนๆ แม่กองก็เฮ็ดทุ่งเฮ็ดไร่เดียวจ้ะเพื่อน ไร่นาไร่เดียวนี่จ้ะ ข้าวนาปรังแม่กองก็ดีอยู่จ้ะเพื่อนๆ แดดฮ้อนฮ้อนจ้ะเพื่อนๆสิเที่ยงแล้วเนาะ นาเลาะข้างๆพี่น้องเพิ่นก็บ่เฮ็ด เฮ็ดแต่ข้าวนาปรังกับแม่กองเท่านั้นจ้ะ